สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิทานบันเทิง ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของอดีตชาติองคุลิมาน เพื่อความสนุกสนานความเพลิดเพลินความบันเทิง มีคติสอนใจ ลำดับต่อไปนี้ท่านจะได้ฟังเรื่องราวอดีตชาติขององคุลิมาน แรงกรรม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ศพ ท่านทั้งหลายคงเคยได้ทราบประวัติขององคุลิมาน พระอรหันตสาวกรูปหนึ่งของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่เคยเป็นโจรป่าฆ่าคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน แล้วตัดเอานิ้วมือมาร้อยเป็นมาลัยคล้องคอ ซึ่งภายหลังได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า จนได้ดวงตาเห็นธรรม และออกบวชบำเพ็ญธรรมจนได้บรรลุพระอรหันตผล หลายคนเคยตั้งคำถามเอาไว้ว่า คนที่ฆ่าคนบริสุทธิ์ตั้งมากมายขนาดนั้น ยังสามารถบรรลุธรรมได้อีกหรือ ดูไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย นี่แหละความซับซ้อนแห่งกรรมละ ท่านอาจจะคิดว่าเป็นความไม่ยุติธรรมที่คน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนต้องมาตายฟรี โดยที่คนฆ่ากลับได้บรรลุธรรมเข้าสู่นิพพาน ไม่ต้องรับผลอันใด แต่ถ้าหากท่านได้ทราบถึงแรงกรรมที่คน เก้าสิบเก้า คนได้ทำกับพระองคุลิมานไว้เมื่ออดีตชาติ เชื่อเหลือเกินว่าความคิดตำหนิติเตียนว่ากรรมไม่ยุติธรรมในใจท่านจะจางหายไปสิ้น เรื่องอดีตชาตินั้นมีดังต่อไปนี้ อดีตกรรมที่ทำให้ถูกฆ่า ในอดีตกาลช่วงที่โลกว่างจากพระพุทธเจ้า พระองคุลิมาลนี้เคยเป็นชาวนา วันหนึ่งมีพระปัจเจกพระพุทธเจ้า องค์หนึ่งเดินตากฝนผ่านมา ชาวนาได้เชิญท่านเข้าที่พัก ก่อไฟให้ท่านผิง ผึ่งจีวรให้แห้งและถวายภัตตาหารแก่ท่าน ต่อมาในอีกชาติหนึ่ง ได้เกิดในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสปะ มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และเป็นผู้ริเริ่มการถวายสลากพัดนมสด และถวายโรงผิงไฟแก่ภิกษุในฤดูหนาว ด้วยอานิสงส์แห่งกรรมทั้งสองชาตินั้น เป็นปัจจัยให้ท่านได้บรรลุธรรม ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ในชาติต่อมาด้วยความ ที่กำเนิดของสัตว์ยังมีกิเลสเป็นสิ่งที่หาความแน่นอนไม่ได้ อกุศลกรรมบางอย่างส่งผลให้ท่านไปเกิดเป็นควายป่า แต่เป็นควายป่าที่มีพละกำลังและความสามารถมาก ด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่ทำไว้เมื่อสองชาติที่แล้ว สัตว์ทั้งหลายในป่านั้นไม่มีสัตว์ตัวใดที่จะมาต่อกรกับควายป่าตัวนี้ได้ แม้กระทั่งช้างสิงโต เสือลายพาดกร เมื่อเจอควายตัวนี้เป็นต้องหลีกทางให้ ต่อมาควายป่าคิดว่าสัตว์ในป่านี้ทุกตัว เราปราบมาหมดแล้ว ไม่มีสัตว์ตัวใดเทียบเท่าเราได้ แต่สัตว์ในบ้านที่มนุษย์เลี้ยงไว้นี่สิ เรายังไม่รู้เลยว่าจะเก่งกาจขนาดไหน เห็นทีว่าจะต้องเข้าไปประลองกำลังดูเสียแล้ว ให้มันรู้ไปเลยว่า ทั้งในป่าและในบ้านไม่มีใครสู้เราได้ คิดแล้วควายป่าก็เข้าไปเที่ยวไล่ขวิดสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน ชาวเมืองจนแตกกระเจิงหนีกันหมด ทั้งช้างม้าวัวควายต่างก็ได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน ทำอย่างนี้ทุกวันเข้าชาวบ้านก็นึกโกรธเคือง และชิงชัง จึงรวมกันวางแผน จัดควายป่าตัวนี้ ทำกับดักเพื่อจับควายป่าโดยทำรอกขังสัตว์ไว้ข้างในให้แน่นหนา แล้วเอาไม้มากั้นเป็นทางเข้า ซึ่งทางเข้าจะกว้างและแคบลงเรื่อยๆ เมื่อเดินเข้าไปตัวก็จะติดแล้วก็จะหันหลังกลับไม่ได้ ควายป่าเมื่อออกจากป่ามองเห็นสัตว์ในคอกต้องการจะสำแดงเดชก็วิ่งเข้าประตูไป หมายจะไล่ขวิดสัตว์ในคอกนั้นให้กระเจิง ปรากฏว่าวิ่งเข้าไปแล้ว ตัวกลับติดที่ไม้จะเดินหน้าถอยหลังกลับตัวอย่างไรก็ไม่ได้ คราวนี้ชาวบ้านทั้งหลายรวมกันได้ประมาณ หนึ่งพัน คน ทั้งชายทั้งหญิงทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ต่างก็พากันร้องโห่พร้อมใจกัน เข้าทุบตีจนกระทั่งควายป่าตัวนั้นสิ้นใจ ก่อนสิ้นใจควายตัวนั้นได้ผูกอาฆาตชาวบ้านพวกนั้นไว้ว่า พวกเจ้ามีกันมากมาย มารุมทำร้ายทุบตี ฆ่า ข้าเพียงตัวเดียว เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้กูคนเดียวได้ฆ่าพวกเจ้าบ้าง ด้วยแรงอาฆาตที่ถูกฆ่าอย่างทรมานนั้น ส่งผลให้ควายป่าตัวนั้นมาเกิดเป็นจอมโจร องคุลิมานในชาตินี้ ส่วนชาวบ้านที่รุมฆ่า ควายป่าในอดีตนั้นได้มาเกิดเป็นชาวเมืองพาราณสี ถูกโจรองคุลิมานฆ่าทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน กล่าวกันไว้ว่าในบรรดาชาวบ้านทั้ง หนึ่งพัน คนนั้น มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ไม่ยินดีในการฆ่าควายป่า แถมยังนึกสงสารมันด้วย ซึ่งต่อมาหญิงคนนั้นได้มาเกิดเป็นมารดาขององคุลิมาน ที่เกือบจะโดนฆ่า ถ้าหากพระพุทธเจ้าไม่ไปช่วยไว้ก่อน นี่เป็นเรื่องของแรงกรรมแรงอาฆาตที่องคุลิมานกับชาวบ้านกระทำต่อกันและผูกอาฆาตจองเวรกันมา ด้วยอานุภาพแห่งแรงเวรแรงกรรมนั้น ทำให้ต้องมาเข่นฆ่ากันในชาตินี้ นี่ถ้าหากว่าพระองคุลิมานไม่บรรลุธรรมก่อน ก็เห็นทีว่าเวรกรรมระหว่างทั้งสองฝ่ายคงจะไม่สิ้นสุดลงง่ายๆเป็นแน่ มีคำถามว่าคนที่ฆ่าคนตั้งมากมายทำไมยังได้บรรลุธรรม คำตอบคือ ขึ้นชื่อว่าการฆ่าแล้วผู้ที่ฆ่า พ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์เท่านั้น จึงจะไม่สามารถบรรลุธรรมในชาตินี้ได้ ฆ่าคนนอกนี่แม้มีจำนวนมาก ยังสามารถบรรลุธรรมได้ เพราะกรรมนี้มีน้ำหนักไม่มากพอที่จะขวางพระนิพพาน เรื่องอดีตกรรมของพระองคุลิมานกับคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนที่ถูกฆ่านั้น มีที่มาสองกระแสคือกระแสที่เล่าว่า ท่านเคยเกิดเป็นควายป่าแล้วถูกคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนฆ่า อีกกระแสหนึ่งเล่าว่าท่านเคยเกิดเป็นเต่าเรือนในทะเล ถูกคน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนฆ่า ซึ่งมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมา ว่าในอดีตกาลผ่านมานานแสนนานแล้ว มีเต่าใหญ่ตัวหนึ่งขนาดมหึมาเท่ากับปลาวาฬ คนโบราณเรียกเต่านี้ว่าเต่าเรือน เพราะตัวมันใหญ่เท่าเรือน ลอยหากินอยู่กลางทะเล วันหนึ่งเต่าทะเลตัวนี้ได้ว่ายไปพบเรือประมงอับปางอยู่กลางทะเล มีผู้คนมากมายกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ด้วยความสงสารเต่าเรือนได้ว่ายเข้าไปช่วยเหลือคนเหล่านั้น ให้ได้อาศัยเกาะที่กระดองและขึ้นขี่หลังว่ายขึ้นไปส่งที่บก ช่วยให้ชาวประมงเหล่านั้นรอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัย เมื่อรอดปลอดภัยแล้วก็พากันคิดว่าเรืออับปางครั้งนี้ทำให้เราสูญเสียเครื่องมือทำมาหากิน ไม่มีอะไรติดตัวเลย เมื่อกลับถึงบ้าน เมียคงด่าตายแน่ ทรัพย์ที่ใช้ลงทุนก็สลายหายไปกับเรือหมดแล้วจะทำอย่างไรกันดี ขนาดกำลังกลุ้มใจอยู่นั้น คนในหมู่บ้านก็แห่กันมามุงดูเต่าใหญ่ รวมถึงบรรดาภรรยาของชาวประมงเหล่านั้น เมื่อทราบว่าสามีของตนเกิดเรืออับปางทรัพย์สินสูญหายไปในทะเลหมด ก็พากันดุด่าสามี ว่าคราวนี้จะเอาอะไรมาทำมาหากิน ทุนรอนที่มีอยู่ก็หมดแล้ว ทันใดนั้นชาวประมงคนหนึ่งก็ออกความคิดว่า เราฆ่าเต่าตัวนี้แล้วแล่เนื้อไปขาย นำเงินที่ได้มาลงทุนซื้อเรือใหม่ดีไหม มีชาวประมงทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เพราะเต่าตัวนี้เพิ่งช่วยชีวิตตนให้รอดพ้นจากความตาย แต่คิดไปคิดมาก็ไม่เห็นทางอื่นที่จะหาเงินมาลงทุน ที่สุดจึงตกลงพร้อมใจกันฆ่าเต่าและแล่เนื้อไปขาย บางคนไม่เคยกินเนื้อเต่า อยากกินเนื้อเต่าลองดูบ้าง ก็เข้ามาสนับสนุนให้ฆ่า เป็นอันว่าคนในหมู่บ้านทั้งตำบล เห็นพ้องต้องกันว่าให้ฆ่าเต่าเรือน ตัวนั้นมาทำเป็นอาหาร ประกอบกับความเชื่อว่าใครได้กินเนื้อเต่า แล้วจะทำให้มีอายุยืนยาว จึงมีแต่คนอยากกินเนื้อเต่ากันทั้งนั้น ชาวประมงจึงลงมือฆ่าเต่าและแล่เนื้อแบ่งกันไปขาย และนำเนื้อบางส่วนไปประกอบอาหารกินกัน ผลปรากฏว่ากินกันทั้งหมู่บ้าน ยกเว้นเด็กน้อยคนเดียวที่ไม่ยอมกิน เพราะเธอเห็นเต่าถูกฆ่าอย่างทรมานก็รู้สึกสงสาร ต่อมาเด็กคนนี้ได้เกิดเป็นแม่ของเต่าในชาติต่อมา ก่อนตายเต่าตัวนั้นได้ผูกอาฆาตไว้ว่า อันตัวข้านี้สู้อุตส่าห์ช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ พวกนี้ให้รอดพ้นจากความตายในทะเล ให้อาศัยขี่หลังมาส่งถึงบ้านด้วยความเมตตา บัดนี้มนุษย์เหล่านี้ แทนที่จะสำนึกในบุญคุณ กลับคิดอกตัญญูล้างผลาญเรา แล้วเอาเนื้อไปขายกินเป็นอาหาร เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้ข้าได้กินเนื้อมนุษย์พวกนี้ เป็นการตอบแทนให้สาสมแก่กรรมที่พวกมันทำกับข้าด้วยเถิด หลังจากนั้นในชาติต่อมาเต่าตัวนั้นได้เกิดเป็นยักษ์และจับมนุษย์พวกนั้นกินถึงสามชาติต่อกัน ในชาติที่สี่เต่าเรือนได้เกิดเป็นพระเจ้าพรหมทัตผู้ครองเมืองพาราณสี ทรงโปรดปรานการเสวยเนื้อมาก ซึ่งอาหารทุกมื้อต้องทำด้วยเนื้อ วันหนึ่งมีสุนัข แอบเข้าไปกินเนื้อที่เก็บไว้ปรุงอาหารถวายพระเจ้าพรหมทัต พ่อครัวรีบออกไปหาซื้อเนื้อ แต่ไม่ได้ เกรงว่าจะถูกลงอาญา จึงแอบเข้าไปในป่าช้าแล่เอาเนื้อศพมาปรุงอาหารให้พระเจ้าพรหมทัตเสวย พระเจ้าพรหมทัตซึ่งอดีตชาติเคยเป็นยักษ์ เมื่อได้ลิ้มรสเนื้อมนุษย์เท่านั้นก็ทรงปิติซาบซึ้งติดใจในรสเนื้อ อย่างถอนตัวไม่ขึ้น ทรงขู่ตะคอกพ่อครัวให้บอกว่าเจ้าเอาเนื้ออะไรมาให้เราเสวย จงบอกตามความจริง มิเช่นนั้นเราจะสั่งกุดหัวเสีย พ่อครัวได้บอกความจริงว่าเป็นเนื้อมนุษย์ นับแต่นั้นมาก็ทรงรับสั่งให้เอาเนื้อมนุษย์ มาให้เสวยทุกวัน โดยออกอุบายให้ฆ่านักโทษก่อน แล้วออกอุบายไปวางทรัพย์ไว้ ใครหยิบก็กล่าวหาว่าเป็นโจรแล้วฆ่าเสีย หนักเข้าก็รับสั่งให้พ่อครัว ไปซุ่มฆ่าคน ต่อมาถูกชาวเมืองจับได้และเนรเทศ ให้ออกจากเมืองไปอยู่ในป่า เมื่อไปอยู่ในป่าก็เที่ยวออกฆ่าคนนำเนื้อมาทำอาหาร วันหนึ่ง เขาถูกตามล่ากระโดดหนีไปเหยียบตอตะเคียนทะลุฝ่าเท้า เขาได้บนบานกับครุฑกเทวาเอาไว้ว่า ถ้าหากเทวดาช่วยให้เขารอดไปได้ และช่วยทำให้บาดแผลหายดี เขาจะเอาเลือดจากลำคอของพระราชาในชมพูทวีปทั้งหมดมาเป็นเครื่องสังเวย ปรากฏว่าเขารอดพ้นจากการตามล่าในครั้งนั้น และบาดแผลที่ฝ่าเท้าก็หายดีโดยบังเอิญ โดยที่เทวดาไม่ได้ทำอะไรเลย ด้วยความคิดที่ว่าเขารอดเพราะเทวดาช่วย เขาจึงไปจับพระราชาในชมพูทวีปมาประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งพระองค์ เขามีมนต์วิเศษที่ยักษ์ตนหนึ่งสอนให้ ทำให้มีกำลังมาก วันหนึ่งวันหนึ่งสามารถวิ่งได้เป็นหลายพันกิโล หนึ่งในพระราชาที่เขาจับมานั้น เป็นพระราชาที่ทรงธรรมและฉลาดในการแสดงธรรม ได้แสดงธรรมให้อดีตพระเจ้าพรหมทัตฟัง จนเขาเกิดความเลื่อมใส และเลิกกินเนื้อมนุษย์ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นอดีตกรรมขององคุลิมาน เต่าที่ถูกฆ่าแล้วมาเกิดเป็นยักษ์ และเกิดเป็นพระราชากินเนื้อคน นี้ก็คือพระองคุลิมาน ส่วนชาวบ้านที่ตกเป็นเหยื่อของพระราชาก็ดี ของยักษ์ในชาติก่อนก็ดี ก็คือชาวประมงที่ฆ่าเต่าและถูกเต่าผูกอาฆาตไว้นั่นเอง เรื่องเล่าอดีตชาติขององคุลิมาลก็ได้เดินทางมาถึงตอนจบอย่างสมบูรณ์หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกการติดตามที่รับชมและรับฟัง ขอให้ท่านมีความสุขสมหวัง สวัสดีค่ะ